หวิ่นซื่อ โอรสองค์ที่แปดของจักรพรรดิคังซี หวิ่นซื่อ พระนามเมื่อแรกประสูติคือ อิ้นซื่อ เป็นเจ้าชายแมนจูของราชวงศ์ชิง เป็นโอรสองค์ที่แปดของจักรพรรดิคังซี พระองค์เป็นบุคคลสำคัญในความขัดแย้งเรื่องการสืบราชสมบัติของพระราชบิดา เชื่อกันว่าเจ้าชายหวิ่นซื่อเป็นที่ชื่นชอบของขุนนางส่วนใหญ่ในราชสำนักที่จะเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่ท้ายที่สุดก็พ่ายแพ้ให้กับเจ้าชายอิ้นเจิน พระเชษฐาองค์ที่สี่ของพระองค์ ผู้ต่อมากลายเป็นจักรพรรดิยงเจิ้ง หลังจากจักรพรรดิยงเจิ้งขึ้นครองสิริราชสมบัติในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ้าชายหวิ่นซื่อได้รับการเสนอพระนามให้เป็นที่ปรึกษาระดับสูงขององค์จักรพรรดิและอัครเสนาบดี พระองค์ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เหลียงชินหวัง พระองค์ถูกถอดออกจากตำแหน่งหลังจากสี่ปีต่อมา บรรดาศักดิ์ของพระองค์ถูกริบ จากนั้นพระองค์ก็ถูกขับออกจากราชวงศ์ พระองค์ถูกตั้งข้อหาอาชญากรรม และถูกส่งตัวเข้าคุกเป็นสถานที่ที่พระองค์สิ้นพระชนม์ พระองค์ได้รับการคืนความยุติธรรมย้อนหลังในรัชสมัยของจักรพรรดิเฉียนหลง เจ้าชายหวิ่นซื่อ ประสูติแต่จักรพรรดิคังซีและเหลียงเฟย เมื่อแรกเกิดชื่อเว่ยชวงเจี๋ย มารดาคือสตรีชาวแมนจูจากกองธงเหลือง และถูกเลี้ยงดูโดยพระมเหสีฮุ่ย พระมารดาของเจ้าชายอิ้นจือ โอรสองค์ใหญ่ของจักรพรรดิคังซี เหลียงเฟยถูกนักประวัติศาสตร์บางคนเห็นว่ามาจากปูมหลังที่เสียเปรียบ เพราะพระนางเป็นซินเจ๋อกู้ หมายถึงวรรณะทาส ก่อนที่พระนางจะกลายเป็นพระสนมของจักรพรรดิคังซี ในขณะที่สถานะอันต่ำต้อยของครอบครัวพระมารดาของพระองค์ ได้ส่งผลกระทบต่อเจ้าชายหวิ่นซื่อ และมันก็เป็นแรงผลักดันให้เจ้าชายหวิ่นซื่อเอาชนะอุปสรรคผ่านการทำงานหนัก เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าชายหวิ่นซื่อก็กลายเป็นหนึ่งในโอรสองค์โปรดของจักรพรรดิคังซี พระองค์ได้รับความนิยมจากขุนนางในราชสำนัก และพระปิตุลาของพระองค์คือฟู่เฉียน โอรสองค์ที่สองของจักรพรรดิซุ่นจื้อ และเป็นพระเชษฐาต่างพระราชมารดาของจักรพรรดิคังซี